สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ ปริมาณเดี๋ยวสิแปดสิบกว่าองศาก็โอเคอยู่นะ อ๋อ เพราะว่าอุณหภูมิตรงนี้มันยังไม่ร้อนครับ สองร้อยห้าสิบ องศา ผมกำลังคิดว่าเราน่าจะต้องเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์น้ำออกอะ แล้วก็ถ้าเราจะหล่อเย็นมันเนี่ย เราอาจจะต้องทำท่อตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อเพื่อหล่อเย็นอะโอเคผมว่าอันนี้น่าจะเหมาะละอืม โอเค ผมว่ามันใช้งานได้ละ รอบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับ ผมกำลังคิดว่าผมจะเอาลูปตรงเนี้ยมาหล่อเย็นน้ำตรงนี้ดีไหม เราจะใช้ลูปนี้ในการแบบเอามาหล่อเย็นตรงนี้ด้วยเลย ตัวนี้มันจะถูกดึงอุณหภูมิออกโดยเครื่องตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะหล่อเย็นได้อยู่ครับ โดยการเรื้ออันนี้ก่อน จากนั้นใส่เป็นท่อเรเดียนตรงนี้ โอเค ทีนี้อุณหภูมิตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันต่าง มันดึงอุณหภูมิจากในโซนเก็บของเราเนี่ย ไปยังเนี่ย อุณหภูมิมันลดลงอย่างรวดเร็วเลย แล้วพวกเนี้ยมันติดกันใช่ไหม พวก airlock พวกเนี้ย เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะดึงอุณหภูมิออกจากน้ำตรงนี้ได้ โดยที่เราไม่ต้องเปิดเข้าไปครับ หกสิบหกจุดแปด อืม อุณหภูมิมันก็ลดแล้วก็ขึ้นลดแล้วก็ขึ้นครับ ผมกำลังคิดว่าเราอาจจะต้องเจาะเข้าไปเพื่อทำท่อเพื่อดึงอุณหภูมิออกให้ได้ ให้ให้มันมีคุณภาพกว่านี้ แล้วก็มีอีกทางหนึ่งก็คือเราทำลูปเข้ามาหล่อเย็นในนี้แทน แทนนี้ไปเลย ก่อนก่อนจะเข้าแท้งไปเลย เพราะว่าเนี่ยอุณหภูมิมันยังขึ้นอยู่มันเป็นหกสิบเจ็ดละ เมื่อกี้มันเป็นหกสิบหกจุดแปด เดี๋ยวเราลองสูบน้ำในนี้ออกให้หมดก่อนก็ได้ครับมันอาจจะเป็นที่ปริมาณน้ำตรงนี้มันเยอะ ไอ้ตรงนี้มันก็เลยหล่อเย็นไม่ทัน ต้องเจาะเข้ามาตรงนี้อยู่ดี น้ำทะลักแน่ผมบอกเลยถ้าผมเปิดประตูเข้าไปเนี่ย ช่วงช่วงตรงนี้ยังไงเราก็ต้องเปิดประตูเข้าไปครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผมยังผมยังแบบรื้อรื้อตรงพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็รื้อ รื้อตรงนี้ยังยังพอเข้าไปสร้างได้ครับ ปัญหาคือบล็อกเนี้ยมัน unreachable มันเข้าไปไม่ถึง ยังไงก็ต้องเปิดประตู ก็ ก็เปิดไปเลยละกัน โอเคครับก่อนที่ปริมาณน้ำมันจะเยอะกว่านี้ น้ำแค่ เจ็ดพัน กว่ากิโล โถเอ้ยขำๆ เปิดมาปุ๊บบันไลอ่ะดูนะเดี๋ยวดูนะ ผมบอกเลยว่าบันไลแน่ เทปก่อน เปิดไปปุ๊บเราจะพบกับความหายนะ เพราะว่าน้ำ เจ็ดพัน กว่ากิโลก็ประมาณเจ็ดบล็อก เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ก็คือประมาณ ยี่สิบแปด ทายครับ ก็จะเป็นน้ำประมาณ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยครับ น้ำจะเด้งออกมา ฟรึ้ง อ่ะทำไม unreachable อ๋อ ไม่ถึง อ่ะ เปิดฝั่งนี้ก็ได้ เพื่อความเซฟ เดี๋ยวเราจะดักน้ำไว้ตรงนี้ซะหน่อย โอ้ต้องทำลายทิ้งเหรอ โอเค ผม ได้ไอเดียละ คือเห็นตรงนี้ไหม ผมคิดว่าถ้าเรา ระเบิดตรงนี้ทิ้งเนี่ย โดยที่เราทำให้ตรงนี้อากาศตรงนี้ มันไม่ไหลออก ผมว่ามันก็น่าจะได้ เห็นแล้วเราจะรื้อประตูสองบานนี้ทิ้ง ทีนี้คาร์บอนไดออกไซด์ด้านในเนี่ยมันก็จะถูกขังไว้อยู่ในนี้ นี่ เอ้า มันอัดออกมาว่ะ ไม่เป็นไร รีบเลย รีบเลย บรรลัยละ <laughs> ไม่นะ โอ้ไม่ได้ดิ คาร์บอนไดออกไซด์ผมมันหลุดอ่ะ แปลว่าผมอาจจะต้องวางบล็อกไว้ตรงนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้เพราะว่าน้ำเนี่ยมันไหลออก มันดัน มันดันคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา โอเค เรากลับมาตั้งต้นกันใหม่ที่ตรงนี้ แล้วก็เอาน้ำตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็พังตรงนี้ แล้วก็พังประตูนี้ครับ จากนั้นเราก็จะเข้ามาสร้างตรงนี้ได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ แปลว่าผมต้องเอาเอาแก๊สอย่างอื่นอัดเข้าไปครับ ลองเอาไฮโดรเจนอัดเข้าไปสักสักหน่อยสิ โอเคได้ ทีนี้เราก็ปิดตรงนี้ครับ เยี่ยม แม่งเอ้ยโอเคล็อกไม่ได้ โอเคเราต้องปิดไปเลยครับเราเปิดไว้ไม่ได้นะตรงเนี้ย ดูจากปริมาณของน้ำผมว่า อุณหภูมิเลยด้วยสามสิบเอ็ดองศาใช่ไหมแปลว่ามันเป็นการดึงอุณหภูมิที่โอเคครับ Cooling loop ตรงนี้ผมควรจะทำยังไงดี ปัญหาเดิมมาอีกแล้ว ผมว่าผมต้องวางวงจรตรงนี้ใหม่แน่เลยผมต้องเติมน้ำเพิ่มเข้าไป เพราะว่ามันหล่อเย็นไม่ทันเดี๋ยวมันจะไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะร้อนแล้ว overheat อีกแล้วครับ เนี่ยมันสามร้อยกว่าละ บอกเลย overheat แน่ เอตรงนี้จะเป็นบ่อสำหรับทิ้งน้ำสกปรกของเรา เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาขาออกตรงเนี้ย เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้านี่เลยดีไหม แต่ว่าอุณหภูมิมันต่างกันเยอะเดี๋ยวรอดูอุณหภูมิก่อนดีกว่าว่าอุณหภูมิในเนี้ย เราจะลดอุณหภูมิมันได้สักเท่าไหร่กัน รออุณหภูมิมันนิ่งก่อน โอเคผมคิดออกแล้วว่าผมจะทำยังไงกันในนี้ดี ในเมื่อปัญหามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมผมว่า เราอาจจะต้อง คิดใหม่ทำใหม่ก็คือผมจะ ผมจะใส่เป็นตัว shut off เข้าไปแทนคือเปิดตัวเนี้ยหนึ่งร้อยวิแล้วก็เปิดฝั่งนี้สิบวิ เพื่อให้แน่ใจว่าในเนี้ยจะมีไอน้ำเยอะกว่าในนี้ในนี้เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องมีไอน้ำเยอะขอแค่มีไอน้ำอยู่นิดหน่อยมันก็สามารถดึงอุณหภูมิออกจากตรงนี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าเดี๋ยวเรา ไปแก้ในนั้นกัน โอเคก่อนเราจะแก้ผมว่าเราต้อง เราต้องปิดตัวนี้ก่อน เนี่ยเราจะใช้หลักการคล้ายๆกับฝั่งนี้เลยก็คือ ผมจะใส่เป็นตัวฟิลเตอร์เข้าไปแทน รู้แต่ไม่ได้ฝั่งนี้เราต้องการอันนี้เยอะกว่า ฝั่งนี้เนี่ยมันมีนิดหน่อยก็พอเพราะฉะนั้น ผมจะต้องใส่ฟิลเตอร์ที่ฝั่งนี้แล้วก็ แล้วก็เอาตัว shut off เนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แปลว่า shut off จะต้องอยู่ฝั่งนี้ส่วนไอเนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ยถูกแล้ว แปลว่าผมต้องเปิดเข้าไปในนี้อีกเหรอ การเปิดเข้าไปในนี้เป็นอะไรที่ยากมากโอเคแต่ว่า มันมันก็เป็นไปได้อยู่ เดี๋ยวเราล็อกตรงนี้ก่อน เพื่อปิดไอ้น้ำตรงนี้เดี๋ยวระหว่างที่เราขุดอันเนี้ยไอ้น้ำมันอาจจะไหลออก เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อน เราค่อยเปิดอันนี้ จากนั้นค่อยเปิดอันนี้ครับ จากนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกเราจะต้องใส่เป็น shut off เข้าไป ตรงไหนดีเนี่ย <laughs> โอเค งานยาก งานยากอีกแล้ว ว่ามันอาจจะต้องรื้อ bridge ตรงนี้ออก เพื่อเอา shut off มาใส่ตรงนี้ เอา bridge มาอยู่ตรงนี้แทน ทำไมเราเจอแต่งานยากๆแค่วันนี้ อาจจะเป็นที่เราเล่น Space Out ไง Space Out อะ พื้นที่มันมีจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้อง ต้องจำกัดพื้นที่ตัวเองค่อนข้างเยอะ ขอดูลายท่อ ผมจะเอาท่อ ถ้าผมจะใส่เป็น shut off อะ มันก็น่าจะต้องตรงนี้แหละ จากนั้นก็ใส่เป็นฟิลเตอร์ใช่ไหม เอ่อ ขอดูหน่อยซิว่า ลืมไปละ โอเค ปึ๊บปึ๊บ จิ้มเข้านี่ด้วย เอ๊ะ แล้วถ้าเรา ถ้าเราไม่จิ้มเข้านี่อ่ะ ตัวนี้เราอาจจะต้องตัดตรงนี้ทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวรื้อตัวนี้ทิ้ง โอเค แล้วก็ต่อสายไฟเข้า shut off จากนั้นก็เป็น above โอ้อุณหภูมิเกินแล้วอะยังไม่ทำอะไรเลย น้ำมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้มันน่าจะบักน้ำ น้ำปริมาณมันน้อยไปหน่อย มันก็เลยมีปัญหา อ้าว ไอ้นี่พังซะงั้น หรือว่าเราควรเอา shut off ขึ้นมาข้างบนเนาะ ซ่อมถึงไหม ไม่ถึงอีก โอเค เดี๋ยวเราปล่อยให้ตัวนี้มันดึงอุณหภูมิออกไปก่อน ลดอุณหภูมิตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตัวตัวนี้มันจะไม่พังนะ แล้วเราก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำด้วย เดี๋ยวเราดูก่อน ผมว่าผมต้อง ต้องมีน้ำเยอะกว่านี้ ต้องเอาน้ำมาใส่เพิ่ม โอเค เติมน้ำเข้าไปเท่านี้น่าจะพอครับ ทีนี้เราต้องซ่อมไอ้ตัวนี้ <laughs> ปัญหาใหญ่ มา ซ่อมมันกัน ผมว่าเราอาจจะต้องรื้อตัวนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวเราต้องเข้ามาซ่อมตรงนี้นิดนึง แล้วก็เพิ่ม temp shift อีกสองตัว โอเค ผมเพิ่ม loop ตรงนี้เข้ามาเนี่ย เพื่อช่วยลดอุณหภูมินั่นในนี่แรงหนึ่งครับ ทีนี้เนี่ยอุณหภูมิน้ำตัวนี้มันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าองศา ตามที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะ แต่ว่าตัวนี้มันจะถ้ามันเกิน สามสิบ องศา เดี๋ยวเครื่องนี้มันจะเริ่มทำงานแล้วก็ลดอุณหภูมิในนี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้มันคือ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวถ้ามันอุณหภูมิมันลดเนี่ยมันก็จะจัดการของมันเองครับ ถ้ามันขึ้นไป สามสิบเอ็ด ปุ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะทำงาน เป็นการดึงอุณหภูมิมารวมกันที่นี่ แล้วก็กำจัดออกโดยใช้ สอง เทอร์ไบน์ตรงนี้ครับ ต้องมีปัญหาการดึงน้ำตัวนี้ออกมากเลย ผมจะทำไงดี หนักเลยครับ อาการหนักเลยตรงนี้ เพราะว่าอุณหภูมิตรงนี้มันน้อยไป ผมว่าผมอาจจะต้อง อาจจะต้องเลิกหล่อเย็นตัวปิโตรเลียมแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นน่ะ อาจจะต้องยุบห้องนี้เป็นห้องเดียวกันครับ เพราะว่า <laughs> คือเราดึงอุณหภูมิออกได้ก็จริง แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีมาแบบต่อเนื่องเท่าไหร่อ่ะ อุณหภูมิที่มันดึงออกมาได้มันไม่ต่อเนื่อง แล้วทำให้น้ำมันสะสมในระบบเราเยอะเกินไป พอน้ำมันค้างอยู่อย่างเงี้ย เราไม่มีเซ็นเซอร์เกี่ยวกับตัวน้ำใช่ไหม พอน้ำมันค้างปุ๊บมันก็เลยมีปัญหา อืม เดี๋ยวผมไปนั่งคิดก่อนแล้วกันว่าเราจะเอาไงกับตรงนี้ดี หรือไม่เราก็คือปิดตรงนี้ไปเลย แล้วก็ยกเลิกการหล่อเย็นปิโตรเลียมไปเลย อาจจะดูก่อนแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้นี่เราได้น้ำประมาณ สี่สิบ องศา เข้าไปตรงนี้ก็ ห้าสิบ องศา ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่ามันก็ยังดึงอุณหภูมิออกเรื่อยๆอยู่ดีโอ้โห เรามีถ่านอยู่ร้อยตันแล้ว เลี้ยงไอ้นี่แป๊บเดียวเองมีถ่านเป็นร้อยตันเลย <laughs> เลี้ยงพวกนี้แป๊บเดียวเองครับโอเคผมว่าผมต้องทำห้องกลั่นสนิม สกัดสนิมออกมาก่อน เพราะว่าตอนนี้เรา ผมว่าเราจำเป็นต้องใช้สนิมแล้ว แล้วก็เราจะได้คลอรีนจากการเอาสนิมออกจากเหล็กด้วย ซึ่งก็น่าจะเอามาใช้ทำอะไรได้สักอย่างหนึ่ง จริงๆผมว่าใส่เป็นน้ำหนึ่งร้อยกิโลเข้าไป แล้วก็ให้น้ำมันค้างอยู่ตรงเนี้ย จากนั้นเราก็ปล่อยเลยก็ได้ครับ ให้น้ำมันค้างอยู่ตรงนี้ร้อยกิโล แล้วน้ำมันก็จะดูด ดูดอุณหภูมิจากตรงนี้ใช่ไหม พอมันกลายเป็นไอมันก็จะถูกดูดไปเอง งั้นถ้าเราให้มีน้ำอยู่เนี้ยหนึ่งร้อยกิโลเป็นตลอดเวลาเนี่ย ผมว่าก็อาจจะ work ก็ได้นะ แล้วเราก็ปิด เปิดเจาะตรงนี้ปุ๊บ เปลี่ยนใส่เป็นไฮโดรเจนไปแทน แล้วก็เป็นไฮโดร ไฮโดร ไอ hydro sensor ไปแทน จากนั้นเราก็เปิดน้ำเนี่ยให้มีน้ำแค่หนึ่งร้อยกิโล แล้วที่เหลือเนี่ยมันจะเป็น steam อุ๊ยแต่ถ้ามัน เพราะว่าผมมองว่าอุณหภูมิ steam เนี่ยอย่างเงี้ย คือฝั่งเนี้ยอุณหภูมิมันแค่ร้อยสี่องศาถูกไหม โอกาสที่จะมี steam ค้างในระบบมันน้อยกว่าโอกาสที่จะมีน้ำค้างในระบบ เพราะฉะนั้น ถ้ามองระยะไกลอ่ะผมว่าเราเปลี่ยนเป็น hydro sensor ก็น่าจะ work เราเปลี่ยนตัวที่เป็น hydro sensor แทน ก็น่าจะ work ถ้าอย่างนั้นลองดู เนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็น hydro sensor ปุ๊บ น้ำก็ไม่สะสมนั้นเป็น steam โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนท่อน้ำตรงนี้ให้เป็นท่อน้ำขาลงครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาน้ำจากตรงนี้ออกมาเข้าสู่ระบบของเรากัน ถามว่าทำไมอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ รอ slicker มาปุ๊บ ผมจะเลี้ยง slicker ละตอนนี้ โอเค ทีนี้คำถามอาจจะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องแบ่งฝั่งตรงนี้ เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันจะเป็นน้ำสกปรกครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นน้ำมันดิบ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเลี้ยง slicker เนี่ย เราจะเลี้ยง slicker ไว้ในห้องตรงนี้ครับ จากนั้นเนี่ยผมจะเพิ่มอุณหภูมิเป็น แปดสิบ องศาเพื่อ ให้มัน เนี่ยตรงเนี้ยเราน่าจะเลี้ยงได้อยู่หลายตัวอยู่ slicker น่าจะเลี้ยงได้สักสี่ห้าตัวมั้ง แล้วเราก็จะให้มันกินคาร์บอนไดออกไซด์ในนี้ครับ พร้อมกับผลิตปิโตรเลียมเสริมแรงเราไปอีกทีหนึ่งจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหลืออยู่ งั้นตอนนี้ก็คือเราจะเก็บตัวนี้เข้าระบบของเราครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ่อน้ำสกปรก บ่อหลักของเราเลย ก็คือเราจะเอามาลงนี่หมดเลย โอเค เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นระบบ automate ของปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมีดิน เติมเข้ามา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟอสฟอรัสสำหรับใส่ปุ๋ยโดยที่เราจะได้ไม่ต้อง ใช้คนงานของเรานะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะล็อกห้องนี้ไม่ให้คนงานเราเข้าไปเลย เพื่อที่ได้สร้างระบบปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือด้านในนี้ก็คือไม่ต้องมีคนงานเข้ามาทำงานนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์น้ำตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ดูจากระบบน้ำของเราเนี่ย ผมมองว่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นน้ำสะอาดเลยก็ได้มั้ง ถ้าเราเปลี่ยนตอนนี้เราใช้น้ำสกปรกในการไอ้นี่ใช่ไหมก็คือเรากรองปุ๊บแล้วก็ใส่เลย แต่ว่าตอนนี้ผม ผมมีแปลนว่าผมจะเปลี่ยนท่อตรงนี้มาเข้าตรงนี้แทนเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อน แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราเราจะฆ่าเชื้อโรคไหวไหม ต้องลองผมว่าอ่ะลองดู อันนี้คือระบบฆ่าเชื้อโรคแล้วก็หล่อเย็นด้วยในตัวเลยครับ ผมใช้รังสีในการฆ่าเชื้อโรค ในน้ำ ไปดูซิว่า ว่าไหวไหม save ก่อนดีกว่า save ไว้ก่อนจะได้แก้ไขง่าย <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว เราจะบรรลัยกันหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เพื่อความปลอดภัยครับ เดี๋ยวผมจะ save ไว้ก่อน ผมคิดว่าสามต้นน่ะน่าจะเพียงพอแล้วต่อการฆ่าเชื้อโรค เพราะว่ารังสีของเรามันแรงมากครับเห็นไหม ตรงเนี้ยมันห้าหมื่น เชื้อโรคมันมาได้ถึงแค่ตรงนี้เองครับ เพราะว่ารังสีมันแรงจัดด้วยดิ รังสีตรงนี้คือหก หกร้อยกว่าแรดครับ เรียกได้ว่าตรงเนี้ยคือเรียบร้อยเลย มาเท่าไหร่ อุ้ยเดี๋ยว ผมลืมเลี้ยว ผมลืมเลี้ยวอันนี้ ลืมเลี้ยวเข้าแท่น โอเค อันนี้ก็จะเป็นระบบฆ่าเชื้อโรคแล้วก็หล่อเย็นในตัวครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะปิดตายมันไปเลย แล้วก็ต่อท่อคาร์บอนไดออกไซด์มาใส่ เพื่อเป็นการกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย เพราะว่าตัววีดโบสเนี่ย มันใช้ก๊าซด้วยครับ มันต้องใช้ก๊าซในการหล่อเย็นเนี่ย ดู status ของมันเนี่ย นอกจากมันจะต้องการ phosphorite cycle ละสี่กิโลแล้วเนี่ย มันยังต้องการนี่เห็นไหม ต้องการอากาศเข้าไปอีกครับ อีกประมาณห้าร้อยกรัมต่อวิ แปลว่าสองกิโลเนี่ย ก็เป็นการกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ที่เรามีเยอะเนี่ยไปในตัวด้วย อุ้ยเดี๋ยว วอต เกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ Natural Gas เราหลุดได้ยังไง ผมเดาว่าผมน่าจะเผลอ เผลอถูพื้นหรอ